สวัสดีค่ะ แม่มาดมาแล้ว แม่มาดมาแล้วค่ะ แม่มาดมาแล้วค่ะ แม่มาดได้พันธุ์ผักชีฝรั่งหรือผักแขวเลีย แม่มาดได้ ตัดใบมันออกไปเฮ็ดกับข้าวแล้วเนี่ย จ่งทั้งกกกมันไว้ ถ้าปลูกเอาใส่กระถางเป็นผักสวนครัว ได้ตัดฮากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว บัดนี้แม่มาดสิหาตัวซอยให้มันติดเร็ว นี่ น้ำเคิ่งแก้ว นี่น้ำเคิ่งแก้ว น้ำเคิ่งแก้ว น้ำเคิ่งแก้ว แล้วบัดนี้แม่มาดสิใส่ไอ้เครื่องดื่มชูกำลัง นี่ จักนิดหนึ่ง นี่ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง เคิ่งฝา เคิ่งฝา คน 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 คนก่อน แล้วก็เอาต้นผักชีฝรั่งแช่ไว้จัก 15 นาที เพื่อช่วยการเร่งราก ช่วยการเร่งรากให้สดชื่น บ่ให้เหี่ยว ให้ติดเร็ว นี่ นี่แม่มาดก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ แม่มาดบ่ค่อยได้ซื้อดอก บังเอิญว่ามื้อเช้านี้ไปตลาด ไปตลาดเห็นมันงาม ต้นมันงามคักแน่ก็เลยซื้อมาสิมาปลูกเพิ่ม นี่ เดี๋ยวแม่มาดสิแช่ไว้จัก 15 นาทีก่อนเด้อค่ะ สิพาปลูก สิปลูกใส่กระถางนี่ล่ะ แม่มาดได้ปลูกขิงนี่ ปลูกขิงนี่ กำลังแตกหน่อพะวอแพแวเนี่ย แตกหน่อพะวอแพแวนี่มีขิงได้หน่อยหนึ่งสิปลูกใส่นำกัน รอแป๊บหนึ่ง มาค่ะ มา ช่วงที่รอ ช่วงที่รอแช่ จนกว่าสิถึง 15 นาทีก็โดนเติบ แม่มาดสิพาปลูก ไอ้นี่ ว่านรวยไม่เลิก เป็นหัวก็จั่งหัวหอม นี่ แม่มาดได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีนี่ให้มา นี่ เพิ่นถอนมาให้ แม่มาดสิพามาปลูกรวยไม่เลิก รวยไม่เลิก ปลูกใส่กระถาง กระถาง 6 นิ้ว กระถาง 6 นิ้ว ฮองก้นด้วยถ่าน ถ่านหุงข้าว ถ่านนึ่งข้าวนี่ล่ะ ทุบๆ ฮองก้น เพื่อให้มันระบายอากาศ เอ้ย ระบายน้ำได้ดี ถ่านก็สิเก็บกักสารอาหารที่พืชต้องการ อันในโต นี่ เอาปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักไอ้ที่แม่มาดได้หมักจนว่าเปื่อยยุ่ยแล้ว ตากแดดแห้งแล้ว ฮองก้น ฮองก้น นี่ ปุ๋ยหมักหยาบๆ ปุ๋ยหมักพืชสด อันนี้ก็เอาดินผสมที่แม่มาดผสมขึ้น นี่ ดินหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่ตาก กองละเอียดแล้วก็จะ ผสมกับไอ้ขี้งัวขี้ควายแห้งนี่ แล้วก็ผสมกับไอ้ขี้เถ้า อย่างละหนึ่งส่วน นี่ก็มาปลูก ปลูกหัวเสรวยไม่เลิกนี่ รวยไม่เลิกจนเหี่ยว เดี๋ยวเขาก็ฟื้น เดี๋ยวเขาก็ฟื้นเอาลงเลย ปลูกใส่เลย ปลูกบ่ยาก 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 บ่มีตาย ใส่จั่งซี้เลย หัวเล็กหัวน้อยจั่งซี้ก็เอาใส่ มันเป็นหัวเก็บน้อยๆ แน่ๆ ก็เอาได้ก็เอาใส่ มันคือหัวผักกาด เอ้ย คือจั่งหัวหอม คือหัวหอมใหญ่ หัวหอมขาว หัวหอมแดง เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวแม่มาสิพาหดน้ำ ไปตั้งหดพร้อมกันบัดนี้ เรียบร้อย แบบนี้เลย แบบนี้เลย บัดนี้แม่มาสิพาปลูก สิพาปลูกบัดนี้ หัวหน่อขิงกำลังเกิดนี่ เห็นบ่ เป็นมืดๆ จักหน่อยนี่ นี่ หน่อขิงกำลังเกิด กำลังเกิด แม่มาสิพาปลูกลงบัดนี้ ไม้เสียบ ไม้เสียบลูกชิ้นยักษ์ เสียบ เสียบ เสียบนำร่อง หมุนหมุนหมุนจักหน่อย เพราะว่าเหง้ามันใหญ่ แล้วก็เอาลงเลยบัดนี้ กดแน่นๆ จักหน่อยหนึ่ง ดินนี่แม่มาผสมไว้เรียบร้อยแล้ว ปลูก ดินผสม ดินถุงหนึ่งส่วน ขี้งัวขี้ควายแห้งหนึ่งส่วน ขี้เถ้าหนึ่งส่วน ทรายหนึ่งส่วน ผสมใส่กัน มีฮอดกากกาแฟเด้อันนี้ กากกาแฟหนึ่งส่วน อย่างละส่วน อย่างละส่วนเท่าๆ กัน โอ้ย
ทำอะไรนะแม่
ถ่ายคลิปปลูกชีฝรั่ง นี่
ปลูกอะไรนะ
ชีฝรั่ง
โอ้โหเต็มบ้านไปหมดเลย
ปลูกไว้กินโอ้ยแม่ทำ ยอดขิงอันนี้หักเลย นี่อย่างนี้เลย
นี่ตั้ง
ผักสวนครัว ผักสวนครัวผักสวนครัว พืชผักสวนครัว ไม่ขี้เกียจก็มีอยู่มีกินจะได้ไม่ต้องไปซื้อ เวลาทำลาบทำก้อยด่วนๆก็มาเก็บเอาอยู่กระถางนี่แล้ว ดือตีนดือมือนี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเลย แบบนี้อึ๊บ เดี๋ยวแม่มาสิพาปลูก อันนี้อีก ดีหน่อยจังน้อยกัน พาปลูก เงินไหลมานี่ตัวเงินไหลมา มันงามแล้ว เงินไหลมา สะท้อนแสงเลี้ยวเห็นบ่ ตัดมันยาวข้าวนาวแล้ว บ่ให้มันขึ้นคางบ่เฮ็ดคางให้มัน บาดนี้ก็ สิ ปลูกบ่นี่ หาหม่องตัดกัน หาหม่องตัดหาหม่องตัด ตัดหม่องใดเนาะบัดนี้ มันก็จังว่ามีหม่องตัดเนาะพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องตัดเลย เรียบร้อย นี่ โอ้โห หากยาวข้าวนาวเลยบัดนี้ หากยาวข้าวนาวเลย นี่หากนี่เอาดึงออกมันสิเน่า เรียบร้อยเรียบร้อย เอาปูนมาแต้ม แต้มหมองแผลมัน บ่ให้มันเกิดเชื้อรา ปูนมาแต้ม ปล่อยมันแห้งจักหน้อยหนึ่ง ปูนมาแต้มบ่ให้มันเกิดเชื้อราบ่ให้มันเน่า เรียบร้อยอันนี้ก็ ไว้จั่งซี้กดลงจักหน่อยก่อน มันหันมันขยื่อ นี่ นี่อันนี้เลย อย่าฟ้าวให้ถืกน้ำ3 มื้อ เวลาหดก็อย่าให้มันถืกน้ำหม่องนี้ หม่องที่ตัดหม่องแผลน่ะ อันนี้ตัวนี้มาเนี่ย นี่ก็สามารถตัดได้อีก ตัดได้อีกเลย ตัดได้อีก ตัดได้อีก แยก แยกออกไปอีก ได้เลย แยก แม่มาว่าบ่ฟ้าวแยกก็ได้ ปลูกสิละ เอาอีกก่อน มัน ฮากยาว ฮากยาวคักแน่ ม้วนหางสิลูก ต้นตะบัด ม้วนหางลงไปสิลูก ม้วนหางลงไป ม้วนฮากมันลงไป นี่ แบบนี้เลย ม้วนหาง ม้วนหาง ม้วนหางลงไปเลยบัด ใส่เลยบัด ใส่ลงไปเลย นี่ สิเลย อันนี้เลย กดขอบแน่นๆ นี่ กดขอบแน่นๆ จั่งซี้เลย นี่ จั่งซี้เลย โอ้ย อันนี้แม่มาบ่า อันนี้ซะ นี่ เรียบร้อย นี่ เอานี่ปลูกอีก นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ปูนมาแต้มแผลหม่องที่ตัดบ่หันก่อน นี่ อันนี้ก็แต้มคือกัน นี่ บ่เห็นยากเลย บ่เห็นยากเลย พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ กดแน่นๆ กดขอบแน่นๆ นี่ เรียบร้อย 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 ใส่ดินผสมบำรุงจักหน่อย เรียบร้อย เรียบร้อย อันนี้ก็ต้องมีดคมๆ เด้อนี่ มีดปอกผลไม้ คมๆ เบิ่งแม่มาสิพาหดบัดนี้ นี่ สิพาหด เอา อันนี้ยังหลงเหลือก็ใส่ก่อน โอ้ย จะบ่เหยียบอันนี้ดอก ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ นี่ น้ำเคิ่งลิตร น้ำเคิ่งลิตร นี่ ไอ้เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งฝา สิพาหดแล้ว สิพาหดแล้ว อันนี้ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะเคิ่งซ้อน นี่เคิ่งซ้อน เคิ่งซ้อนแกง คน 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 เอาที่แช่ชีฝรั่งใส่พร้อมกัน นี่เลย มันหล่นลงมา นี่ก็มาหดนะ คน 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 นี่ก็หดบัดนี้ ตอมันหด อย่าให้มันถืกหม่องแต่ตัดแผล ก็หด มันสดชื่น เรียบร้อย ใส่คนถึงหมด เรียบร้อย เรียบร้อย แบบนี้เลย นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บัดนี้จั่งซี้ล่ะเด้อ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเด้อ รับรองว่าติด แต่แม่มาสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อ จัก 1 เดือนเด้อ สิมาอัปเดตว่าที่แม่ปลูกว่านรวยไม่เลิก เงินไหลมา กับผักชีฝรั่งนี่ อีก 1 เดือนแม่มาสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่มาได้เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่มาได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ รวยๆ ทุกคน ร่างกายแข็งแรง แข็งแรงค่ะ